บุ๋มปนัดดาได้ค่าเลี้ยงดูลูกชายรายละล้าน ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกดกอีกหนึ่งคนแล้วสำหรับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้ให้กำเนิดลูกชายคนเล็ก น้องอเล็กซ์ อนันต์ อนันทวัน หลังแต่งงานเงียบๆกับสามีก๊อตอาทิตย์มาหลายปี ซึ่งอายุห่างจากพี่สาวคนโตน้องอันนามันถึง สิบหก ปีเลยทีเดียว ล่าสุดบุ๋มปนัดดาได้อัปเดตชีวิตคุณแม่ลูกสองพร้อมเปิดสาเหตุไม่บอกใครเรื่องมีลูกชายตอนอายุ สี่สิบหก ว่า เราไม่รู้มีเขาตั้งแต่เมื่อไหร่จำนวนกี่เดือนแล้ว อีกเหตุผลคือกลัวเสียเขาไปเพราะเราเป็นคนอายุเยอะแล้ว ซึ่งถ้าเขาจากไปเราจะเสียใจแค่เฉพาะคนในครอบครัว อีกอย่างเราต้องรอผลตรวจ โดยการตรวจจากแม่และส่งไปที่อเมริกา มันจึงค่อนข้างใช้เวลาพักใหญ่ ซึ่งตอนนั้นลุ้นมาก และมีการคุยกับคุณหมอแล้ว ว่าถ้าน้องไม่สมบูรณ์มีความผิดปกติ เราจะเอาเขาออก เพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว ถ้าเราเลี้ยงเขาในแบบที่ไม่สมบูรณ์ แล้วเกิดวันหนึ่งเราจากโลกนี้ไปเขาจะลำบากและน่าสงสารมาก ทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ขอบคุณและชื่นชมคุณบุ๋มที่ตัดสินใจแบบนี้ จึงคุยกันในครอบครัวขอปิดไว้ก่อนจนกว่าจะรู้ผลแน่ชัด ซึ่งผลออกมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็ลุ้น และมีความเครียดอยู่ จึงเลือกที่จะปิดไว้ก่อนและใช้ชีวิตตามปกติ เนื่องจากเรามีลูกสาวสี่คน ก๊อตสามคน ของบุ๋มหนึ่งคน ลูกสาวสี่คนที่เราพาไปสวนไปไร่ แล้วพี่ก๊อตเขาซื้อที่ไว้เยอะ ทำสวนทำไร่รอลูกๆตอนแก่ พวกเขาก็เดินเก็บผักเก็บผลไม้ ผลปรากฏว่าลูกสาวไป นั่นเป็ดอันนั้นนก แล้วก็ขึ้นรถเถอะร้อน ผู้หญิงจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ เราอยากได้ทนทนลุยๆ คุณแม่ก็สายลุย อย่างเดินป่าดำน้ำ เราเลยรู้สึกว่าจะไม่มีลูกคนไหนมาลุยกับเราหรอ เราเลยอยากได้ลูกชายกัน แล้วก็ได้สมใจ ทีมทนายขององค์กรทำดีจัดการฟ้องคนที่ว่าตนและครอบครัวเรียบร้อยแล้ว ทีมงานแจ้งไปคนละหนึ่งล้าน น้องอเล็กซ์กับน้องอนามันห่างกัน สิบหก ปี ความรู้สึกเรามีลูกคนแรกกับตอนนี้มันต่างกันไหม บุ๋มเผยว่าต่างกันเยอะมากเลย เพราะว่า สิบหก ปีที่แล้ว ด้วยความรู้เกี่ยวกับแม่ลูก ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ อีกเรื่องหนึ่ง อันดามารู้ตอนอเล็กเข้าสี่เดือนแล้ว บุ๋มเอาผลอัลตราซาวด์ไปให้อันดา ก็ฮัลโหลคำเดียวแล้วไม่ได้พูดอะไร คุณอเล็กซ์เขาน่ารักมาก ตอนนี้แย่งกันเลี้ยงไหม พ่อเขาดูซะส่วนใหญ่ เขาจะหอมกอดของเขาตลอดเวลา จนกระทั่งอเล็กซ์ติดมือก็เพราะพ่อเขานี่แหละ